โปรเจกต์ 1.3 Share Experience Project ทีม 16 หน่วยงานที่ศึกษาเรียนรู้สำนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลบางตะเถน ที่ตั้งตำบลบางตะเถนตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของอำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี ห่างจากอำเภอสองพี่น้องประมาณ 28 กิโลเมตร และห่างจากจังหวัดสุพรรณบุรีประมาณ 40 กิโลเมตร วัฒนธรรมองค์การที่เด่นชัด จากการที่ได้ศึกษาปฏิบัติงานที่องค์การบริหารส่วนตำบลบางตะเถน วัฒนธรรมที่เด่นชัดมากที่สุดในช่วงเช้าที่สำนักงานจะมีการเคารพธงชาติ ก่อนเข้าทำงานนอกจากนี้ก็จะเป็นการไหว้เมื่อมาถึงหน่วยงาน การรับไหว้ตอบ ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย 1. การเก็บรักษาอุปกรณ์สำนักงานที่ใช้ในสำนักงาน 2. การถ่ายเอกสารและเดินเอกสาร เคลื่อนย้ายอาคาร 3. จัดทำเอกสารภายในภายนอก 4. ลงพื้นที่จัดกิจกรรมตรวจโควิด เปรียบเทียบหลักการแนวคิดที่เรียนมากับสิ่งที่ได้ค้นพบในหน่วยงาน แนวคิดที่เรียนมาจากที่เคยได้ศึกษาผ่านการเรียนวิชาระบบสารบรรณและการจัดการสำนักงาน ในการจัดทำเอกสารภายในภายนอก สิ่งที่ค้นพบในหน่วยงาน จากการที่ได้ฝึกการศึกษาเรียนปฏิบัติงานในสถานที่จริง ๆ งานหนังสือราชการเอกสารสั่งซื้ออุปกรณ์ในสำนักงานจำเป็นต้องระบุรายละเอียดของสินค้าให้มีความชัดเจน ปัญหาอุปสรรค การฝึกงานแค่วันจันทร์วันเดียวจึงเป็นเรื่องยากที่จะศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับเอกสารส่วนใหญ่ กองช่างไม่ค่อยจัดทำเอกสารในสำนักงาน แนวทางแก้ไขปัญหา สอบถามความเข้าใจเกี่ยวกับเอกสารราชการ เพื่อให้เกิดการเรียนรู้และพัฒนาด้านการจัดทำหนังสือ โดยการสอบถามความเข้าใจในเรื่องการจัดทำเอกสารในสำนักงาน กับพี่ที่ฝึกงานเพื่อให้เกิดความเข้าใจและชำนาญ เพราะเนื่องจากเอกสารบางชนิดมีรายละเอียดที่แตกต่างกัน และวิธีการจัดทำก็แตกต่างกันออกไป หากฝึกจัดทำเอกสารให้ชำนาญ อาจเกิดความไว้วางใจในหน่วยงาน แนวทางในการพัฒนาตนเองจากประเด็นใฝ่รู้ การพัฒนาตนเองในด้านทักษะ การจัดเอกสารราชการ การถ่ายเอกสารราชการ และการเรียนรู้และพัฒนาตนเองให้มากขึ้น เพื่อสร้างประสบการณ์ในการทำงาน การเขียนหนังสือราชการที่ถูกต้อง การได้ใช้เครื่องมือที่ถูกลักษณะของงาน
โปรเจกต์ 1.3 Share Experience Project หน่วยงานที่ได้เข้าไปฝึกงานคือ องค์การบริหารส่วนตำบลไทยวาส ที่ตั้งองค์การบริหารส่วนตำบลไทยวาส ตั้งอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำท่าจีน ซึ่งเป็นพื้นที่บริเวณราบลุ่มภาคกลาง มีพื้นที่ 7.53 ตารางกิโลเมตร ของจังหวัดนครปฐม อยู่ห่างจากกรุงเทพมหานคร 34 กิโลเมตร และตามเส้นทางรถไฟ 42 กิโลเมตร ตำบลไทยวาสตั้งอยู่ห่างจากอำเภอนครชัยศรีเป็นระยะทางประมาณ 1 กิโลเมตร อยู่ห่างจากตัวนครปฐม 15 กิโลเมตร อยู่ในเขตตำบลไทยวาสเต็มพื้นที่ 4 หมู่บ้าน วัฒนธรรมองค์การที่เด่นชัด บุคลากรทำงานร่วมกันและสนิทกันพูดคุยแบบเป็นกันเอง ทักทายด้วยการยกมือไหว้ยิ้มให้กัน ข้าราชการชั้นผู้น้อย เจอกับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ยกมือไหว้สวัสดีทักทายกันอย่างเป็นกันเอง ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย 1. การเฝ้าติดตามและปฏิบัติงานตามที่ได้รับมอบหมายจากผู้ควบคุมการฝึกสอน เช่น การรับส่งเอกสาร 2. การติดตามเจ้าหน้าที่ไปยังสถานที่ต่างๆ โดยมีผู้ควบคุมการฝึกสอนคอยชี้แนะ 3. ได้ ทำการจัดเอกสารคำร้อง 4. ถ่ายเอกสารแบบการประชุม 5. ได้ลงพื้นที่ไปมอบหน้ากากอนามัยและเจลแอลกอฮอล์ เปรียบเทียบหลักการแนวคิดที่ได้เรียนมากับสิ่งที่ได้ค้นพบในหน่วยงาน การนำธรรมาภิบาลมาปรับใช้ในสถานการณ์ต่างๆ ที่จำเป็นต้องใช้ความเข้าอกเข้าใจในตัวบุคคลซึ่งแตกต่างกันไปตามสถานการณ์ ปัญหาและอุปสรรค การขาดความเข้าใจในภาระงานที่ได้รับ และขาดความชำนาญในด้านการปฏิบัติ แนวทางการแก้ไขปัญหา ศึกษาและทำความเข้าใจงานที่ได้รับมอบหมายเป็นระยะเวลาหนึ่ง จึงจะเกิดความชำนาญงานนั้นๆ สอบถามความเข้าใจเกี่ยวกับเอกสารราชการเพื่อให้เกิดการเรียนรู้และพัฒนาด้านการจัดหนังสือและการสอบถามความเข้าใจเรื่องการทำเอกสารในสำนักงาน แนวทางในการพัฒนาตนเองจากประเด็นใฝ่รู้ การนำความรู้ที่ได้ต่างๆ จากผู้ควบคุมการฝึกสอนมาปรับใช้ในการทำงานและชีวิตประจำวัน การเรียนรู้ ติดตามจากผู้ควบคุมการสอนในการไปยังที่ต่างๆ ในการ ทำเอกสารภายในสำนักงาน
โปรเจกต์ 1.3 Share Experience Project องค์การบริหารส่วนตำบลบางตะเถน ที่ตั้ง องค์การบริหารส่วนตำบลบางตะเถน ตำบลบางตะเถน ตั้งอยู่ทิศตะวันออกของอำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี ห่างจากอำเภอสองพี่น้องประมาณ 28 กิโลเมตร และห่างจากจังหวัดสุพรรณบุรีประมาณ 40 กิโลเมตร และทำองค์การที่เด่นชัด บุคลากร ทำงานร่วมกันและสนิทกัน พูดคุยแบบเป็นกันเอง ทักทายกันด้วยการสวัสดี ยิ้มให้กัน ทักทายอย่างเป็นกันเอง ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย 1. ได้ทำการจัดเอกสารคำร้องขอจดทะเบียน เพื่อรับเงินอุดหนุน เพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด 2. ถ่ายเอกสารแบบปฏิบัติการ ด้านการคุ้มครองเด็กจังหวัดสุพรรณบุรี ปีงบประมาณ 2564 3. ได้ลงพื้นที่ไปมอบถุงยังชีพ ให้แก่ผู้พิการที่ประสบปัญหาอุทกภัย ปัญหาอุปสรรค เนื่องจากเป็นการฝึกปฏิบัติการเพียงหนึ่งครั้งต่อสัปดาห์ ทำให้การฝึกเรียนรู้ปฏิบัติงานไม่ต่อเนื่อง จึงทำให้บางงานที่ได้รับมอบหมายยังไม่ค่อยเข้าใจ แนวทางการแก้ไขปัญหา พยายามพูดคุยและสื่อสารสอบถามงานกับพี่พนักงานให้ได้มากขึ้น และตั้งใจศึกษางานและทำงานที่ได้รับมอบหมายอย่างตั้งใจและช่วยเหลืองานด้วยความเต็มใจ เปรียบเทียบหลักการแนวคิดที่เรียนมากับสิ่งที่ได้ค้นพบในหน่วยงาน จากที่เคยศึกษามาผ่านการเรียนวิชาระบบสารบรรณและการจัดการสำนักงาน จากการได้ฝึกปฏิบัติการในสถานที่จริง ๆ งานหนังสือราชการในแต่ละ เรื่องการประสานงานเกิดความล่าช้าทำให้คำร้องขอความช่วยเหลือจากประชาชนต้องรอการประสานงานระหว่างองค์การ ในการขอความช่วยเหลือ จึงใช้เวลานานในการดำเนินการ แนวทางในการพัฒนาตนเองจากประเด็นใฝ่รู้ การพัฒนาตนเองในด้านทักษะ การจัดเอกสารราชการ การถ่ายเอกสารราชการ และการมีมนุษยสัมพันธ์กับพี่พนักงานที่ร่วมงาน ไม่เข้าใจงานก็ถามพี่พนักงานให้ช่วยอธิบายงานที่เราไม่เข้าใจ ทำให้การทำงานสะดวกราบรื่นมากขึ้น และได้ไปลงพื้นที่กับพี่ๆพนักงานไปช่วยเหลือผู้พิการที่ประสบปัญหาอุทกภัย และได้เห็นการปฏิบัติงานจริง